สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่องทีวีนะครับนะเช่นเดิมครับเราจะอยู่กับโลกสมบูรณ์มาจัดกันเลยดีกว่านะครับ หลังจากนั้นเขาก็ระเบิดแก่นแท้แห่งชีวิตของตัวเองเพื่อจะตายไปพร้อมกับเหมิงเทียนเจิ้งตายผู้สูงสุดคนนั้นคำรามออกมาพลังโจมตีทั้งหมดในชีวิตของเขามุ่งหน้าเข้าหาเหมิงเทียนเจิ้งน่าเสียดายที่ทุกสิ่งทุกอย่างถูกระงับไว้พลังโจมตีเขาย้อนกลับคืนคล้ายกับเวลาไหลย้อนกลับยานวิเศษบรรพบุรุษของเขาที่ใช้ออกอย่างสุดกำลังไม่สามารถแสดงผลออกมาได้ ใบหน้าของเขาซีด ขาวหวาดกลัวสุดขีด ก่อนที่ร่างกายของเขาจะถูกฉีกออกจากกันเป็นชิ้นๆรัศมีสีแดงสดพวยพุ่งไปด้านนอก ทำลายดวงดาวมากมายที่อยู่รอบๆบริเวณ ในช่วงเวลานั้นสิ่งมีชีวิตระดับผู้สูงสุดจากต่างมิติถูกสังหารอย่างต่อเนื่องไปหลายสิบคนยิ่งไปกว่านั้นผู้สูงสุดของตระกูลจักรพรรดิที่เหลืออีก2คนสุดท้ายมีใบหน้าบิดเบี้ยว อย่างรุนแรงดวงตาพวกเขาเต็มไปด้วยความอับจนปัญญา ผู้เชี่ยวชาญตระกูลจักรพรรดิคนหนึ่งไม่รังเลต่อไปเขามุ่งหน้าเข้าสู่สวรรค์อเวจีโดยต้องการทะลวงออกจากอาณาจักรแห่งนี้ เพื่อจะหาย เพื่อนะครับก่อนที่หายนะครั้งใหญ่จะ ครอบลงมาที่ศีรษะของเขาอย่างไรก็ตามสิ่งที่รอเขาอยู่คือเหมิงเทียนเจิ้งที่เพิ่งสังหารผู้สูงสุดอีก2คนได้สำเร็จเขายืนขวางเส้นทางผู้สูงสุดตระกูลจักรพรรดิคนนั้นพร้อมกับมองมาด้วยสายตาเย็นชา ทุ่มกำลังทั้งหมดสังหารเขาผู้สูงสุดตระกูลจักรพรรดิคนนั้นเต็มไปด้วยความอัปยศอดสู เขาตะโกนเรียกให้ผู้สูงสุดในอีกฝั่งเดียวกันซึ่งเหลืออยู่ไม่มากแล้วตอนนี้ร่วมโจมตีสังหารเพื่อเปิดเป็นเส้นทางกลับสู่อาณาจักรของตนเอง ในตอนแรกพวกเขาตกลงจะต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตระดับผู้สูงสุดของ9สวรรค์10พิภพในการต่อสู้ที่ยุติธรรมเพราะเขารู้ว่าพวกเขาจะได้รับชัยชนะยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน การกระทำแบบนั้น ไม่เพียงแต่ทำให้พวกเขา ดูแข็งแกร่งเท่านั้นแต่ยังเป็นการดูถูกเหยียดหยามสิ่งมีชีวิตจาก เมืองจักรพรรดิแสดงให้เห็นว่าพวกเขา ไม่เคยเห็นฝ่ายตรงข้ามอยู่ในสายตาอย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาพวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานจากการไล่ล่าสังหารของเหมิงเทียนเจิ้งพวกเขาต้องทำทุกทางเพื่อดิ้นรนเอาชีวิตรอด เมื่อไร้ซึ่งหนทางพวกเขาจำเป็นต้องร่วมมือกันเพื่อเผชิญหน้ากับเหมิงเทียนเจิ้ง ไม่เช่นนั้นพวกเขาทุกคนจะต้องตายอยู่ที่นี่อย่างไม่ต้อง หลีกเลี่ยงได้ นั่นคือเหตุผลที่ผู้สูงสุดตระกูลจักรพรรดิรู้สึกอับอายมากในตอนนี้เพราะเขารู้ว่าตัวเองกำลังจะหวาดกลัวไม่กล้าเผชิญหน้ากับเหมิงเทียนเจิ้งแม้ว่าจะร่วมมือกับผู้สูงสุดทุกคนที่อยู่ที่นี่ ความมั่นใจของเขา ก็ไม่มีแม้แต่สักส่วนเดียว มือขนาดใหญ่เอื้อมไปข้างหน้าก่อนจะตกลงมาอย่างรวดเร็วนั่นคือฝ่ามือของเหมิงเทียนเจิ้งมันมีแสงสีทองเป็นประกายมงคลสว่างไสวจน น่าตกใจ ไม่ทราบว่ามีดาวดวงใหญ่กี่ดวงที่แตกสลาย ภายใต้ความผันผวนที่รุนแรง เหล่านั้น ผู้สูงสุดจากต่างมิติมากมายถูกบดขยี้ทีละคนร่างกายพวกเขาถูกเผาไหม้ราวกับดวงดาวดวงเล็กๆส่องแสงสว่างอยู่ในท้องฟ้าเพียงชั่วครู่ก่อนจะมอดดับไป นี่เป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างแท้จริงเมื่อมือของเหมิงเทียนเจิ้งเอื้อมไปคว้าผู้เชี่ยวชาญตระกูลจักรพรรดิผู้สูงสุดจากตระกูล จากต่างมิติมากมายก็แทบจะถูกสังหารจนเกือบหมดสิ้นแล้ว แม้ว่าผู้สูงสุดตระกูลจักรพรรดิคนนั้นจะต่อต้านโดยใช้ยานวิเศษระดับสูงสุดของบรรพบุรุษแต่เขาก็ไม่สามารถกอบกู้สถานการณ์ในเลวร้ายตัวเองได้ เมื่อมือข้างนั้นกวาดผ่านมายานวิเศษบรรพบุรุษที่เขาแสดงออกก็ถูกทำลายทันที ฝ่ามือของเหมิงเทียนเจิ้ง ขวาลงมา อย่าง รวดเร็วผู้สูงสุดตระกูลจักรพรรดิคนนั้น ถูกจับกุมโดยไม่อาจดิ้นรนหลบหนีได้ผู้เชี่ยวชาญตระกูลจักรพรรดิคำรามออกมาเขาดิ้นรนด้วยทุกสิ่งที่เขามีเพื่อต้องการจะหยุดผลเขารู้ว่าเขาจะจบสิ้นแล้วระดับการบ่มเพาะเหมิงเทียนเจิ้งสูงเกินไปเขาได้ก้าวเข้าสู่อาณาจักรแห่งความเป็นอมตะโดยสมบูรณ์นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งระดับเต่ามนุษย์จะสามารถต้านทานได้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้สูงสุดตระกูล นะจักรพรรดิที่แข็งแกร่งถึงขนาดนี้ยังไม่เพียงพอจะแสดงความสามารถต่อเหมิงเทียนเจิ้ง ความต่างชั้นของระดับการบ่มเพาะของพวกเขานั้นแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน ขณะนี้เหมิงเทียนเจิ้งมีความเด็ดขาดและโหดเหี้ยมมาก หลังจาก ยกผู้สูงสุดตระกูลจักรพรรดิคนนั้นขึ้นมืออีกข้างเขาก็ทะลวงเข้าสู่ช่องว่างระหว่างคิ้ว ของฝ่ายตรงข้ามโดยไม่มีความลังเลแม้แต่น้อยทุกคนตกใจยากจะทำใจยอมรับนั่นไปถึงผู้สูงสุดตระกูลจักรพรรดิแต่เขากลับถูกสังหารอย่างง่ายดายขนาดนั้นสิ่งนี้ยากที่ผู้คนจะทำใจไม่เชื่อว่าเป็นความจริงได้ ความแข็งแกร่งระหว่างทั้งสองนั้นยิ่งใหญ่เกินไปแม้แต่ตระกูลจักรพรรดิก็ตกอยู่ใน สภาพเช่นนี้จะมีใครสามารถเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้ข้าเมืองเทียนเจิ้งส่งเสียงคำรามพร้อมกับไล่ล่าสังหารผู้สูงสุดคนที่เหลือแสงศักดิ์สิทธิ์พุ่งเข้าสู่สวรรค์ในทันทีพลังเซียนที่ ยิ่งใหญ่แผ่กระจายก่อให้เกิดภัยคุกคามต่อผู้คนเหล่านั้น มีบางคนที่ไม่สามารถหลบหนีได้ทันเวลาร่างกายของเขาถูกระเบิดออกโดยตรงบนท้องฟ้ามืดมิดถูกปกคลุมไปด้วยโลหิตแสงสีแดงที่สาดกระจายไปทุกด้าน เมือง เทียนเจิ้งส่งเสียงคำราม ยาวพร้อมกับมองไปในระยะไกล ผู้สูงสุดตระกูลจักรพรรดิ คนสุดท้ายซึ่งกำลังต่อสู้กับผู้สูงสุดของเก้าสวรรค์ รัศมีทรงพลังอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ปะทุขึ้นเมืองเทียนเจิ้งคำรามออกมา มอบชีวิตของเจ้ามากำปั้นนั้นมหึมาเขาข้ามท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวรัศมีสังหารอันรุนแรงทำให้สิ่งมีชีวิตจากของฝั่งหวาดหวั่นใบหน้าซีดเผือก ผู้สูงสุดตระกูลจักรพรรดิคนนั้นเลือดออกมาก่อนที่ร่างกายจะระเบิดออกจากกันเหลือเพียงวิญญาณดั้งเดิมเท่านั้นที่กำลังดิ้นรนหลบหนีในเวลาเดียวกันเหมิงเทียนเจิ้งยื่นนิ้วออกมาอีกครั้งมัน โอบล้อมไปด้วยความผันผวนจากคัมภีร์ที่ไม่อาจหยั่งรู้ลำแสงสีทองพุ่งออกมาทำให้วิญญาณดั้งเดิมของผู้สูงสุดตระกูลจ่าพัดคนนั้นถูกทำลายทันทีข้าโจมตีพร้อมกันกำจัดเขาในระยะไกลผู้สูงสุดจากต่างมิติที่เหลืออีก10 คนลงมือโจมตีพร้อมกันนี่คือการดิ้นรนครั้งสุดท้ายของพวกเขาแม้ว่ามันจะเต็มไปด้วยความสิ้นหวังแต่พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่น เมืองเทียนเจิ้งใช้มือรูปคันธนู หักของเขาด้วย ความอ่อนโยนก่อนจะประกอบมันเข้าใหม่กลายเป็นคันธนูขนาดยักษ์ เขาใช้พละกำลังทั้งหมดเพื่อประกอบธนูยาว เข้าด้วยกันชั่วคราวจากนั้นเขาก็ดึงมันออกอย่างรุนแรงโดยใช้กฎธรรมชาติที่เป็นลูกศรยิงใส่ร่างที่เข้ามาทีละคนแสงศักดิ์สิทธิ์พุ่งเข้าสู่สวรรค์ฉีกจักรวาลออกจากกันในทันใดนั้นลูกศรดอกหนึ่งแทงทะลุร่างของผู้สูงสุดจากต่างมิติที่กำลังพุ่งเข้ามาคนนั้น มันทำให้ร่างกายวิญญาณของเขาสิ้นสุดลง ลูกศรศักดิ์สิทธิ์บินอยู่เหนือศีรษะเมืองเทียนเจิ้งชักธนูออกมาอย่างต่อเนื่องยิงลูกศรที่สร้างขึ้นมาจากกฎเต่าอันยิ่งใหญ่ออกไปทีละลูกเพื่อช่วยเหลือผู้สูงสุดของเมืองจักรพรรดิที่กำลังถ่วงเวลาศัตรูต่างมิติไม่ให้หลบหนีไปได้ รัศมีโลหิตกระเซ็นออกมาผู้สูงสุดจากต่างมิติถูกโจมตีอย่างต่อเนื่องผู้สูงสุดจากต่างมิติอีก2 คน ถูกสังหารอย่างง่ายดาย อีกก้าวหนึ่งเขาก็จะเป็นเซียนอมตะแล้วเราควรเผชิญหน้ากับเขาอย่างไร ใครบางคนพูดได้เสียงสั่นเครือ พวกเขาไม่คิดว่าการจะบุกทำลายร้างเมืองจักรพรรดิครั้งนี้จะพบเจอกับสิ่งมีชีวิตที่ร้ายกาจอย่างเหมิงเทียนเจิ้ง ลูกศรฉีกผ่านท้องฟ้าสิ่งมีชีวิตระดับผู้สูงสุดจากฝ่ายตรงข้ามถูกสังหารอีกคนเลือดสาดกระจายไปทุกที่สำหรับผู้ฝึกฝน ตนอีกด้านหนึ่งนี่เป็นหายนะอย่างแท้จริงผู้สูงสุดนั้นถือเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยืนอยู่ในขั้นสูงสุดของเต่ามนุษย์แม้ว่าจะอยู่ในอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของตนเองแต่สถานะของพวกเขาก็สูงส่งเป็นอย่างมาก เพราะอีกก้าวเดียวเท่านั้นพวกเขาจะทะลวงเข้าสู่อาณาจักรแห่งความเป็นอมตะผู้ที่สามารถเข้าถึงระดับความสูงนี้ล้วนเป็นบุคคลที่มีอำนาจมากที่สุดในประวัติศาสตร์ในระยะไกลใบมีดยาวสีขาวราวหิมะได้ถูกฟาดฟันออกมาจากสวรรค์เวจี เมืองเทียนเจิ้งดีดนิ้วของเขาเคาะไปที่ใบมีดยักษ์นี้ให้กระเด็นออกไปด้านข้างพลังของใบมีดเป็นเหมือนทะเลเต๋ารัศมีพลังของมันถูกเบี่ยงเบนออกไป กระแทกเข้ากับดวงดาวบนท้องฟ้าจนเกิดเสียงดังสนั่นนี่เป็นการโจมตีของผู้สูงสุดตระกูลจักรพรรดิเขากระโดดออกมาจากทะเลสีแดงของสวรรค์อเวจี เขารวบรวม ผู้สูงสุดอีกหลายสิบคนมาที่นี่เพื่อเผชิญหน้ากับเหมิงเทียนเจิงคือน่าเสียดายจริงที่เจ้ามอบโชควาสนาของตัวเองให้กับผลไม้เต่าทั้งหมดตอนนี้เมื่อเจ้าทำลายมันแล้วนับนี้เป็นต้นไปเจ้าอย่าหวังจะได้ทะลวงเข้าสู่อาณาจักรแห่งความเป็นอมตะได้ตลอดกาลผู้สูงสุดตระกูลจักรพรรดิคนนั้นหัวเราะเยาะเย็นและเยือกเขาจงใจกรีด ซ้ำบาดแผลที่อยู่ในใจเหมิงเทียนเจิงเหมิงเทียนเจิงเกิดจะประสบความสำเร็จแล้วเขาอาจจะก้าวเข้าสู่ความเป็นอมตะได้อย่างแท้จริง แต่วันนี้ มีหลายสิ่งเกิดขึ้นทำให้เขาต้องตัดเส้นทางอนาคตของตัวเอง นี่เป็นเรื่องร้ายแรงอย่างยิ่งสถานการณ์เลวร้ายเกินไป เขาไม่มีทางเลือกอื่นได้แต่ก้าวเข้าสู่เส้นทางนี้เมืองเทียนเจิ้งไม่ได้พูดอะไรเขายกคันธนูขนาดใหญ่เดินไปข้างหน้าต้องการจะสังหารผู้คน นับคนผู้นี้เป็นเพราะว่าเขาสัมผัสได้ว่าคนผู้นี้มาจากตระกูลเดียวกับคนที่ลงมือสังหารผู้สูงสุดมากมายของเมืองจักรพรรดิ ซึ่งผู้คนทั้งหมดนั้นเป็นสหายของเขาเมืองเทียนเจิ้งต้องการกวาดล้างตระกูลนี้ให้หมดสิ้นแน่นอนว่าบุคคลผู้นี้ได้แสดงญาณวิเศษ ก้าวเหยียบย่ำอมตะออกมาทันทีพลังเขานั้นแข็งแกร่งมากกว่าลูกพี่ลูกน้องคนนั้นอีกร่างกายเขาเป็นประกายปลดปล่อยแสงสว่างอะไรที่สิ้นสุด ออกมาอย่างต่อเนื่องนั่นคือพลังโลหิตของตระกูลจักรพรรดิซึ่งตอนนี้มันปะทุออกมาด้วยพลัง สูงสุดเพื่อตัดสินผลแพ้ชนะในครั้งเดียว สวรรค์และปฐพีสั่นสะเทือนเมื่อก้าวเหยียบย่ำอมตะของเขาถูกแสดงออกอย่างสูงสุดท้องฟ้าเบื้องบนและปฐพีเบื้องล่างแตกออกจากกันคล้ายกับวันวิ โรกาวินาศ ทุกคนลงมือพร้อมกันผู้เชี่ยวชาญตระกูลจักรพรรดิตะโกนออกมาเขาถือใบมีดยาวสีขาวผ้าพาวในมือเมื่อเขาเสร็จสิ้นตามขั้นตอนของญาณวิเศษบรรพบุรุษพลังเขาก็ทวีคูณขึ้นมหาศาล เขาเดินหน้า8 ก้าวในลมหายใจเดียว เพื่อต้านทานพลังของเมืองเทียนเจิงเขารู้ว่า7 ก้าวจะไร้ประโยชน์ต่อหน้าเมืองเทียนเจิง ในอดีตเขาเคยสังหารผู้สูงสุดคนหนึ่ง โดยเขาต้องใช้พลังถึง7 ก้าว อย่างไรก็ตามรัศมี ของเต่าวันยิ่งใหญ่แผ่กระจายออกมาเมืองเทียนเจิ้งก็ไม่ได้รู้สึกถึงผลกระทบจากการโจมตีของผู้สูงสุดตระกูลจักรพรรดิแม้แต่น้อย สายตาของเขายังคงมองไปยังอย่างเย็นชา ผู้สูงสุดจากต่างมิติมากมายที่กำลังร่วมมือกันโจมตีเหมิงเทียนเจิ้งต่างรีบถอนตัวกลับหลังด้วยความหวาดกลัวนี่มันจะแข็งแกร่งน่าเหลือเชื่อเกินไปแล้ว ขณะที่ผู้สูงสุดตระกูลจักรพรรดิคนนั้นเดินไปข้างหน้าอีกก้าว เขาเชื่อมั่นอย่างแท้จริงว่าจะโจมตีครั้งนี้การโจมตีครั้งนี้ของเขาเพียงพอจะสังหารสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่อยู่ในระดับผู้สูงสุดได้อย่างแน่นอน เป็นเพราะ ว่าแม้แต่การเดิน8 ก้าวก็เพียงพอแล้วสังหารสิ่งมีชีวิตระดับเดียวกันนับภาษาอะไรกับการเดินก้าวที่9ในขณะนี้ยังมีผู้สูงสุดอีกมากมายนับ10คนกำลังร่วมมือกันโจมตีเข้าใส่เมืองเทียนเจิ้งจากรอบทิศทางพูดกันตามตรงการโจมตีเหล่านี้ทรงพลังอย่างน่าเหลือเชื่อแม้แต่ระดับคู่อมตะที่แท้จริงพวกเขามั่นใจว่าสามารถทำให้ฝ่ายตรงข้ามบาดเจ็บได้อย่างแน่นอน แม้ว่าการโจมตีครั้งนี้จะรุนแรงจนน่าเหลือเชื่ออย่างไรก็ตามสีหน้าเมืองเทียนเจิ้งไม่ได้แปรเปลี่ยนแม้แต่น้อยผู้เชี่ยวชาญตระกูลจักรพรรดิตะโกนเขาเดินไปข้างหน้าก้าวที่9เขาพัฒนาไปถึงขั้นพลังการโจมตีอันรุนแรงก็พุ่งไปที่เหมิงเทียนเจิ้งก้าวที่9กับสู่หนึ่งอย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ก้าวที่10แต่มันเป็นละลอกคลื่นที่เกิดจากก้าวที่9ก่อนหน้านี้ซ้อนทับกันก่อให้เกิดการโจมตีครั้งสุดท้ายยิ่งไปกว่านั้นการโจมตีครั้งสุดท้ายนี้ไม่ได้ปรากฏจากฝีเท้าของเขาแต่มาจากใบมีดยาวสีขาวผ้าภายในมือของเขานั่นเอง ทุกคนสามารถมองเห็นคลื่นแสงที่ รุกโชติช่วง ก้าวสายพุ่งออกมาจากเท้าของเขากลืนไปทั่วสวรรค์และปฐพี ในที่สุด ทุกอย่าง ก็ รวมตัวกันที่ แขนขวาของเขา นี่คือการโจมตีชั้นสูงสุดของวิชาก้าวเหยียบย่ำอมตะคลื่นพลังโหมกระหน่ำอย่างรุนแรงโจมตีเข้าใส่เหมิงเทียนเจิ้งหมายจะตัดสินความเป็นความตายในครั้งเดียว ในที่สุดเหมิงเทียนเจิ้งก็ขยับตัวเขายกคันธนู ขนาดใหญ่หันหน้าไปทางดาบยาวไม่เพียงแต่เขาจะต่อต้านก้าว ที่ก้าวเหยียบย่ำอมตะผู้สูงสุดตระกูลจักรพรรดิเท่านั้นแต่เขายังเผชิญหน้ากับพลัง รวมของสิ่งมีชีวิตสูงสุดคนอื่น ประกายไฟบินไปทุกทิศทางพลังศักดิ์สิทธิ์พุ่งสูงขึ้นไปบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวธนูขนาดใหญ่ของเมืองเทียนเจิ้ง บดขยี้ลงมาบนใบมีด ทำให้มันสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเขย่าทั้ง สวรรค์และปัตตภี ใบมีดยาวแตกกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยผู้เชี่ยวชาญของตระกูลจ่าพัดกากเลือดออกมาไม่หยุด นอกจากนี้แขนของเขายังถูกบดขยี้เป็นเลือดสี เป็นเลือดเนื้อ เลอะเปื้อน นี่คือการใช้ คลื่นพลังทั้ง9รวมตัวกันเพื่อกวาดล้างศัตรูแต่สุดท้ายอีกฝ่ายก็หยุดมัน อย่างง่ายดายทั้งยังถูกพลังสะท้อนทำลายตัวเองจนเกือบเสียชีวิตในเวลาเดียวกัน เสียงคำรามยาวดังออกมาจากแต่ไกลผู้สูงสุดอีกจำนวนหนึ่งกำลังต่อสู้อยู่กับเซียนอมตะหวังรีบละทิ้งเป้าหมายตัวเองและมุ่งหน้ามาที่นี่เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้สูงสุดจากตระกูลจักรพรรดิเราต้องฆ่าเขาให้ได้ไม่ว่าจะเสียสละเท่าไหร่ก็ตาม ผู้สูงสุดตระกูลจักรพรรดิเหลือเพียงแขนเดียวกล่าวออกมาด้วยความกังวลเขากลัวเหมิงเทียนเจิ้งอาจสังหารพวกเขาทั้งหมดด้วยตัวคนเดียว ในความเป็นจริงตอนนี้เท้าของเขาได้ก้าวเข้าสู่อาณาจักรแห่งความเป็นอมตะ แล้วแม้ว่าจะเป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้นก็ตาม หากไม่มีอะไรผิดพลาด เกิดขึ้น คนประเภทนี้จะกลายเป็นผู้อมตะแท้จริงในท้ายที่สุดน่าเสียดายที่เขาทำลายผลไม้เต่าและตัดเส้นทางมุ่ง ไปข้างหน้าของตัวเองถึงเวลาแล้วที่การต่อสู้ครั้งนี้จะจบลงเมืองเทียนเจิ้งกล่าวเขาไม่รู้สึกหดหู่ใจและไม่เปิดเผยความเศร้าโศกใดๆดวงตาเขายังเต็มไปด้วยความสดใสคันธนูหักในมือเปล่งประกายปลดปล่อยพลังอันท่วมท้น ภายในใจของเขาตอนนี้มีเพียงต้องสังหารศัตรูให้หมดสิ้นเท่านั้นข้า ในบริเวณ รอบๆสิ่งมีชีวิต ระดับผู้สูงสุดทั้งหมดต่างรุมล้อมเข้ามาพร้อมกับปลดปล่อยการโจมตีอันรุนแรง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการโจมตีครั้งนี้น่ากลัวอย่างยิ่งแม้ว่าเหมิงเทียนเจิ้งจะกระเต็มไปด้วย รัศมีของคู่อมตะ แต่ก็ยังคงเป็นเพียงยากสำหรับเขาที่จะยืนหยัดไว้ได้หมาป่าฝูงหนึ่งหากทุ่มเทขึ้นมา ก็สามารถล้มพยัคฆ์ได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามเขามุ่งเป้าไปที่บุคคลในตระกูลจักรพรรดิเป็นหลัก โดยหลบเลี่ยงการโจมตีของผู้สูงสุดมากมาย อย่างรวดเร็วจากนั้นโจมตีออกไปอย่างรุนดุร้ายเมื่อมีคนในระดับของเขา ระเบิดพลังออกมาใน เป้าหมายเดียวมันก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างยิ่ง นอกเหนือจากนี้เซียนอมตะหวัง ผู้อาวุโสสำนักนับผู้อาวุโสของสำนักเซียนสำนักป่าและจินไถจุนต่างก็โจมตีออกอย่างรุนแรงเพื่อสร้างโอกาสให้กับผู้อาวุโสใหญ่เหมืองเทียนเจิง สหายเต่าข้ารู้ว่าเจ้าเหลือเวลาไม่มาก พวกเราจะทุ่มเทอย่างสุดกำลังเพื่อถ่วงเวลาให้เจ้าสังหารศัตรูทั้งหมด เซียนอมตะหวังตะโกนออกมาสร้างความโกลาหลให้กับทุกคนที่อยู่ที่นี่เมืองเทียนเจิ้งหัวเราะเบาๆจากนั้นถอนหายใจออกมาอย่างเศร้าโศกเขามุ่งมั่นสังหารผู้สูงสุดตระกูลจ่าพัดคนนั้นพร้อมกับกวาดล้างผู้สูงสุดที่แข็งแกร่งคนอื่นให้มากสุดก่อนที่ตัวเองจะหมดกำลังลง เขาเป็นเหมือนเทพสงครามจากสวรรค์เมื่อเขาลงมือสังหารทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกทำร้ายอย่างรวดเร็ว ระหว่างนี้มีผู้สูงสุด ของ คนถูกนับสองคนถูกสังหารไปอย่างง่ายดาย แสงเซียนหมุนวนรอบๆในร่างกายของเขาพลังงานศักดิ์สิทธิ์ปะทุขึ้นอย่างรุนแรง เขามุ่งทะยานไปทางซ้ายทางขวาผู้สูงสุดจากตามิติที่ต้องการขัดขวางเขาถูกสังหารทันที ท้ายที่สุด เขาก็สามารถไล่ตามผู้สูงสุดตระกูลจักรพรรดินั้นทันก่อนจะใช้คันธนูหักในมือทุบลงไปอย่างรุนแรงส่งผลให้ผู้สูงสุดคนนั้นกากเลือดออกมาไม่หยุดมีท่าทีจะขาดใจได้ทุกเมื่อ ข้าจะถ่วงเวลาให้เจ้า ใช้โอกาสนี้สังหารเขาให้ได้ ผู้สูงสุดตระกูลจักรพรรดิคนนี้มีความเด็ดขาดเช่นกันเขาทะยานไปข้างหน้าพร้อมกับเผาผลาโลหิตแก่นแท้ทั้งหมดที่อยู่ในร่างกายก่อให้เกิดสัญลักษณ์เต่าอันยิ่งใหญ่หมุนวนอยู่รอบๆร่างกายของเขา เขาต้องการใช้ความตายตัวเองเพื่อสร้างโอกาสให้กับพวกพ้องในการสังหารเหมิงเทียนเจิ้งให้ได้คนอื่นก็ไม่รอช้าพลังศักดิ์สิทธิ์ในร่างกายพวกเขาปะทุขึ้นก่อนจะโจมตียานวิเศษของบรรพบุรุษอย่างรุนแรง น่าเสียดายที่เขาประเมินความแข็งแกร่งเหมิงเทียนเจิ้งต่ำไป แขนข้างที่เหลือของผู้สูงสุดตระกูลจักรพรรดิถูกตัดออกจากร่างก่อนที่เหมิงเทียนเจิ้งจะไล่ตามเขาไปติดๆพร้อมกับฉีกกระชากร่างกายเขาออกไปสองส่วน ธนูหักในมือของเหมิงเทียนเจิ้งชุ่มไปด้วยเลือดเขาหยุดชะงักเพียงชั่วครู่ก่อนจะพุ่งทะยานเข้าหาผู้สูงสุดคนอื่นจากต่างมิติผู้สูงสุดคนหนึ่งถูกคันธนูฟาดเข้าใส่จนดับสูญทั้งกายและวิญญาณ หลังจากนั้นนิ้วของเหมิงเทียนเจิ้ง ก็เจาะทะลวงเข้าใส่ วินกระดูกหน้าผากของผู้สูงสุดอีกคนเหมิงเทียนเจิ้งปลดปล่อยการเข่นฆ่าครั้งใหญ่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญจากต่างมิติประสบความสูญเสียอย่างย่อยยับ เมื่อผู้สูงสุดจากตระกูลจักรพรรดิตกตายไปหมดสิ้นผู้สูงสุดจากต่างมิติที่เหลืออยู่ไม่กี่คนก็รีบทะยานเข้าหาสวรรค์อเวจีต้องการจะหลบหนีออกจากสถานที่แห่งนี้ให้ได้ ไม่ใช่ว่าพวกเขาหวาดกลัวถึงขนาดนั้นแต่พวกเขารู้ดีว่าต่อให้พวกเขา อยู่ต่อไปมันก็ไม่มีความหมายอีกต่อไป มันเป็นเพียงการเอาชีวิตของตัวเองไปทิ้งอย่างเปล่าประโยชน์ ด้านหน้าของเมืองจักรพรรดิในทะเลทรายยิ่งใหญ่ควันและฝุ่นผงรอยฟุ้งขึ้นสู่สวรรค์เมืองเทียนเจิ้งยังคงไล่สังหารผู้สูงสุดจากต่างมิติอย่างต่อเนื่องก่อนที่พวกเขาจะ เหลืออยู่เพียง 2-3 คนจะบุกฝ่าเข้าไปในสวรรค์อเวจีทำให้สามารถรอดชีวิตไปได้อย่างฉิวเฉียดการต่อสู้นี้ไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ไม่มีใครสามารถปราบปรามเมืองเทียนเจิ้งนั่นหมายความว่าพวกเขาพ่ายแพ้แล้วยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นความพ่ายแพ้อย่างย่อยยับในทะเลทรายยิ่งใหญ่เมืองเทียนเจิ้งยืนอยู่ที่นั่นเงียบๆเขามองไปที่สวรรค์อเวจีที่อยู่ด้านหน้าแต่ไม่สามารถไล่ตามต่อไปได้ หน้าเหวสวรรค์บนทะเลทรายยิ่งใหญ่เมืองเทียนเจิ้งยืนอยู่ที่นั่นคนเดียว ฝนเลือดไหลลงมาจากท้องฟ้าอย่างไรก็ตามบนท้องฟ้ายิ่งใหญ่ ก็มีเปลวไฟจำนวนมากกำลังเผาผลาญอย่างรุนแรงกลายเป็นแสงที่ส่องสว่างไปทั่วโลก นั่นคือโลหิตแก่นแท้ของผู้สูงสุดทั้งสองฝั่ง เมืองเทียนเจิ้งสังหารผู้คนไปมากในวันนี้ ความสำเร็จของเขาถูกจดจำไปตราบนานเท่านาน เขาเข่นฆ่าผู้สูงสุดของอีกฝ่ายจน พวกเขาเต็มไปด้วยความกลัว แม้แต่ผู้สูงสุดของตระกูลจ่าพัดก็ถูกสังหารที่นี่ถึง8คนผู้คนที่เหลือหนีตายกัน โอรมาดไม่กล้าหันกลับมา ต่อสู้อีกต่อไป ตอนนี้เขาเป็นคนเดียว ที่ยืนอยู่เบื้องหน้าสวรรค์เวจีความเปล่งประกายของเลือดไหลรินลงมาแสงสีแดงเข้ม จากโลหิตแก่นแท้ที่ถูกเผาผลาญทำให้โลหิตนี้ สว่างไสวกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง เซียนอมตะหวังได้กล่าวอย่างตรงไปตรงมาและชัดเจนว่าเมืองเทียนเจิ้ง หักคันธนูใหญ่เพื่อเป็นการเร่งให้ มันตื่นขึ้นมาก่อนเวลา สิ่งนี้ไม่เพียงตัดเส้นทางสู่ความเป็นอมตะเขาเท่านั้น แต่ ยังเผาผลาญอายุขัยที่เหลืออยู่ทั้งหมดของเขาด้วย พลังชีวิตของเขากำลัง รั่วไหลออกมาอย่างสมบูรณ์ เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว นั่นคือสาเหตุที่เขาออกมาอาละวาดเข่นฆ่าศัตรูจน ฝ่ายตรงข้ามเต็มด้วยความหวาดกลัว ต้องหนีเอาชีวิตรอด ตอนนี้ บนท้องฟ้าของดินแดนรกร้าง ไม่มีดวงดาวต่อไปมันถูกทำลายไปแล้วจากการต่อสู้ไม่นานมานี้ อย่างไรก็ตามท้องฟ้ายังคงส่องแสงสว่าง จากหมอกควันหลากสีราวกับช่วงอาทิตย์ กำลังจะตกดิน มันเป็นความงดงามความหดหู่และความหนาวเหน็บวีรบุรุษแห่งยุคสมัยคนหนึ่งกำลังจะถึงจุดจบ นี่คือรอยแผลเป็นของเมืองเจ้าพัดและความเสียใจของก้าวสวรรค์สิพิภพชายผู้ที่แข็งแกร่งสุดในโลกกำลังจะตายเต่าของเขากำลังจะดับสูญทำให้ผู้คนมากมายถอนหายใจออกมาอย่างเศร้าโศก สร้างเมืองจักรพรรดิขึ้นมาใหม่ เมืองเทียนเจิ้งกล่าวด้านหลังเขาหันไปทางเมืองจักรพรรดิชุดเกราะสีทองเขา ปกคลุมไปด้วยเลือดของศัตรูนี่คือความรุ่งโรจน์ที่สร้างความเสียใจให้กับผู้คนของก้าวสวรรค์สิบพิภพเป็นอย่างยิ่ง ความสำเร็จในการต่อสู้ของเขาทำให้โลกตกตะลึงแต่เขาก็กำลังจะตายที่นี่ตอนนี้สำหรับเมืองเทียนเจิ้งสิ่งนี้ ที่เขาสนใจคือการสร้างเมืองจักรพรรดิขึ้นมาใหม่โดยเร็วสุดซ่อมแซมกำแพงเมืองที่พังทลายเพื่อหลีกเลี่ยง เพื่อนับหลีกเลี่ยงแนวสิ่งมีชีวิต สูงสุดของอีกฝ่ายไม่ให้พวกเขาสามารถโจมตีเข้ามาได้ต่อไป หากเมืองนี้ได้รับการซ่อมแซมอย่างสมบูรณ์มีหนำซ้ำยังได้รับการปกป้องจากอาวุธชั้นเซียนอีก3ชิ้นมันจะสามารถสังหารผู้สูงสุด ทุกคนจากมิติได้อย่างแน่นอนจากนะครับผู้สูงสุดจากต่างมิติได้อย่างแน่นอน ผู้สูงสุดคนอื่นที่เหลืออยู่เคลื่อนไหวและดำเนินการอย่างรวดเร็วมีบางคนที่คว้าไปยังอากาศก่อนจะดึงดวงดาวขนาดใหญ่มากมายที่ถูกทำลายจากการต่อสู้ลงมาซ่อมเมืองจักรพรรดิ ผู้อาวุโสสำนักเซียนผู้อาวุโสสำนักป่าเซียนอมตะวังและคนอื่นต่างแสดงถึงความจริงจัง บนกำแพงเมืองจักรพรรดิเมื่อทุกคนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลายคนก็ถอนหายใจด้วยความขมขื่น ผู้อาวุโสใหญ่ ผู้อาวุโสเมืองเทียนเจิ้งมีคนมากมายร้องไห้ออกมาเมื่อไม่นานมานี้พวกเขายังคงส่งเสียงโห่ร้องและเต็มไปด้วยความสุขในชัยชนะใครจะคิดว่าสุดท้ายเรื่องจะจบลงด้วยความขมขื่นอย่างนี้ เพื่อสังหารศัตรูเมืองเทียนเจิ้งตัดเส้นทางแห่งความเป็นอมตะของตัวเองออกไปยิ่งไปกว่านั้นเขากำลังจะตาย เรื่องนี้น่าเศร้าแค่ไหน ทุกคนเต็มไปด้วยความไม่เต็มใจรู้สึก สงสารและโกรธแค้นในความไม่ยุติธรรม ซือหาวข้ามผ่านบททดสอบแห่งสวรรค์และก้าวเข้าสู่ อาณาจักรบ่มเพาะที่สูงขึ้น เขายืนอยู่ตรงนั้นด้วยความตกตะลึงดวงตาเขาแสบร้อนจมูกมีกลิ่นเปรี้ยวไม่สามารถกล่าวอะไรออกมาได้ อาจกล่าวได้ว่านับตั้งแต่เขาเข้าสู่ก้าวสวรรค์เมืองเทียนเจิ้งก็เปรียบเสมือนผู้พิทักษ์ของซือหาวเขาปกป้องซือหาวจากความเป็นปฏิปักษ์ตระกูลหวังและความขัดแย้งตระกูลจิน อีกทั้งยังนำไปสู่ ดินแดนลับในเส้นทางร่างกายเป็นเมล็ดพันธุ์แสดงเห็นถึงความเมตตาที่ไม่มีที่สิ้นสุดถ้าไม่มีเหมืองเทียนเจิ้งมันอาจจะยากสำหรับซือหาวที่จะมาถึงขั้นตอนนี้ได้อย่างรวดเร็ว เส้นทาง ของการใช้ร่างกายเป็นเมล็ดพันธุ์นี้เมืองเทียนเจิ้งเป็นบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ในอดีตเขาใกล้จะประสบความสำเร็จอย่างมากเป็นเพราะเขาส่งต่อทุกอย่างให้กับซือหาวโดยไม่เก็บรั้งอะไรไว้ ยิ่งไปกว่านั้นยังพาเขาไปยังดินแดนลับบางแห่งที่เขาสามารถประสบความสำเร็จได้ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเหมืองเทียนเจิ้งได้ช่วยชีวิตเขาไว้หลายครั้ง ผู้อาวุโสข้าไม่ต้องการให้ท่านตายมันต้องมีวิธี ซือหาวสำลักออกมาก่อนหน้านี้เขาไม่เคยร้องไห้แต่วันนี้เขาไม่สามารถอดกลั้นได้ต่อไปแล้ว เขาล้วงใบชาสารพัดเต่าพร้อมกับ ใบนะครับจากต้นยาเซียนเนี่ย รวมไปถึงของพิเศษทุกชิ้นออกมาเพื่อหาทางช่วยเหลือเมืองเทียนเจิ้ง บ่มเพาะอย่างถูกต้องเจ้าจะไปได้ไกลกว่าข้าเส้นทางของเจ้านั้นถูกต้องกว่าเมืองเทียนเจิ้งพูดอย่างใจเย็นหลังจากเขายังคงหันไปทางเมืองจ่าพัดสายตาเขาจับจ้องไปที่สวรรค์อเวจี ดวงตาเขาทอประกายลึกล้ำจ้องมองไปยังสวรรค์อเวจีเพื่อข่มขู่ผู้สูงสุดของอีกฝ่ายและพยายามค้นหาว่ายังมีใครซ่อนตัวอยู่อีก หรือไม่หลังจากสิ่งมีชีวิตทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเด็กรุ่นเยาว์หรือผู้อาวุโสระดับสูงสุดที่หนีรอดไปแล้วไม่มีผู้ใดมีความกล้ามากพอจะกลับมาอีกต่อไป โอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าขอมครับ